สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็เอาวิธีแก้นกดุนกติดทะเลาะนกติดรบนะครับผมมันดุเกินนะครับผม เอาวิธีแก้ มาฝากกันนะครับผมนะ ให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้นะครับผมบางทีนกเพื่อนๆมัน ติดดุเกินนะครับผมจนไม่ร้องนะครับผม พวกติดดุนี่มันจะไล่เห็นไหม เวลาเราเอาไปเทียบกับเพื่อนๆใช่ไหมครับผม เราเอาไปเทียบ กะจะให้มันร้องแต่มันไม่ร้องนะครับผมมันมันจะดูด ดูดไล่ตามกรงใช่ไหมครับผมอืม นี่ก็คือสาเหตุของการ ติด ติดดุนะครับผมมันอยากแต่จะทะเลาะจน ไม่ร้องนะ ก็มีวิธีแก้นะครับผม แต่ว่าตอนแรกเราต้องใจเย็นๆก่อนนะครับผมอย่าใจร้อนนะครับผม อย่าใจร้อนที่จะเอาไปแขวนเอาไปเทียบบุกมันอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียนะครับผมให้เราใจเย็นก่อนนะ ขั้นแรกนะครับผมเราอย่าเพิ่งพยายามเอานกไป เทียบไปแขวนก่อนนะครับผมเพราะว่ามันติดดุเยอะๆนะครับผม ผมมันทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะจิกหางตัวเองนะครับผมจะเป็นปัญหาอีกอย่างนึงอีกนะครับ ครับผมให้เรามาลดปริมาณอาหารก่อนนะครับผม จากที่เราให้เยอะๆนะเราก็กำหนดก่อนนะครับผมวันละช้อน จากปกติให้วันหนึ่งประมาณทักสามสี่ช้อนใหญ่ๆใช่ไหม เราก็ลดปริมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมเราลดการให้ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ อาหารที่ให้เราลดจากพวกวิตามินผลไม้สูงๆใช่ไหมพวกวิตามินเราก็งดก่อนนะครับผม พวกนี้มันจะติดดุเกินนะติดดุจนไม่ร้อง เราก็แก้โดยการลด อย่างแรกนะลดอาหารครับผม พอเราลดอาหารแล้วใช่ไหมเราก็ดูพฤติกรรมนะครับผม สังเกตพฤติกรรมว่ามีพฤติกรรมยังไงนะครับผมให้เราชั่งน้ำหนักที่ อาหารที่เขา เลิกที่จะติดดุนะครับผม อืม ไอตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมก็จะทำให้นก กลับมาไม่ติดดุเกินไปนะครับผมและอีกวิธีหนึ่งนะครับผมวิธีนี้ก็คือ เอาไปให้นกแก่กดนะครับผมนกแก่กดก็คือ เพื่อนๆไปดูนกตัวที่เป็นสิบยี่สิบปีนะครับผมให้มันมาร้องใส่ลิกใส่หรือไปแขวนที่ นกเยอะๆหลายๆตัวให้มันโดนลิกใส่นะครับผม อาการนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมช่วยแก้ในเรื่องการ ที่นกมันติดดุเกินไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่า นกตะบะใหญ่ๆนะครับผมมันสามารถกดนก กดนกไอ้ลูกนกที่มึงขึ้นนก นกที่ว่ามันดุเกินนะ ไปให้นกแก่กดได้นะครับผมนี่ก็เป็น วิธีหนึ่งนะ มันสมบูรณ์เกินไปนะครับผมให้เราฮอตกรงบินนะ เมื่ออาหารเราถึงเกินไป ถ้าเราไปบินกรงบินเยอะๆนะนกมันจะสมบูรณ์เกินนะครับผม อืมเมื่อนกสมบูรณ์เกินมันจะออกมาในรูปแบบดุแบบนี้นะครับผม อ่ากรงบินเราฮอตเลยก่อนก็ได้นะครับผมกรงบินเราฮอตไปเลยนะเพราะว่ากรงบินนี่มันจะทำให้นกสมบูรณ์นะครับผม นกสมบูรณ์นกแข็งแรงหัวปีกมันแข็งแรงขามันแข็งแรงมันเลยดุเกินนะ ที่เขาเรียกว่าติดดุ ดุจนไม่ร้องนะครับผมก็เลยมา หาวิธีแก้นะครับผมให้มันเลิกติดดุนะครับผมอ่าแล้วผมสรุปมานะครับผมก็อยู่ในอาหารแล้วก็ให้เพื่อนกดนะพวกนี้แหละมันจะแก้ได้ อ่าแล้วต่อมาก็คือให้อ่า ก็คือให้ฮดกรงบินเหมือนที่บอกไปนะครับผม กรงบินนี่ตัวตัวร้ายเลยนะครับผม พอบินเยอะๆนกมันสมบูรณ์เกินนะครับผมมันจะดุเกินไป อ่าและจะทำให้เพื่อนเครียดทีหลังนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆแก้พวกนี้หมดทุกอย่างแล้วนะครับผมแก้หนึ่งแล้วแก้สองแล้ว แก้สามแล้วโอ้ก็ยังไม่หายเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับผม นกพวกนี้มันจะอ่า พอเพื่อนๆพาไปเข่งอย่างไรมันจะไล่นะครับผมจะไล่ในกรงเห็นไหมมันโดดไปมาดุนะครับผม แล้วก็ไม่ลง อ่าให้เพื่อนๆแก้ด้วยการที่ว่ามันเป็นทริคนะครับผมมันเป็นทริคนะ ให้เพื่อนๆแก้โดยการที่ว่าเพื่อนๆไปสนามก่อนนะครับผม แต่เพื่อนๆก็ต้องเช็คอาหารในแก้วอะไรหมดนะไม่ใช่หกมาแล้วก็ มัน มันตกเล่นนะแล้วก็นกจนไม่ได้กินอาหารอะไรนั่นให้กินให้เรียบร้อยนะครับผมอย่าเพิ่งไปโม้กับเพื่อนๆก่อนนะ ให้เราย้อนกลับมาก่อนว่าให้นกเราได้กินอะไรครบหมด แล้วเราเปิดผ้าก่อนเลยนะครับผม นกพวกนี้ถ้ามันติดดุมันจะไม่ร้องมันจะดูดนะครับผมผมมันจะดูดใช่ไหมเราเปิดก่อนเลย เราเปิดผ้าคลุมก่อนให้มันดูดให้ให้ให้เสร็จนะครับผมแล้วก็ปิดนะรอไปขึ้นทีเดียวนะครับผม นี่ก็จะแก้อาการนกที่ว่ามันบ้าดุบ้ารบได้นะ อืมก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับผมถ้าเพื่อนๆไปถึงเปิดเลยมันก็ดูดนะครับผม เพราะว่ามันติด มันติดดุนะครับผม มันจะโดดอยู่นั่นแหละโดดไม่ลง อ่าแล้ววันนี้ก็หาวิธีแก้ปัญหามาให้สำหรับนกที่ว่าติดดุ ติดอยากทะเลาะอยากปะทะมากเกินไปนะครับผมผมก็เลย เอาวิธีรวบรวมมาให้นะทั้งหมดเลยนะ อ่าให้เพื่อนๆมาได้แก้นะครับผมนี่ก็บอกไปสี่เลยนะครับผม สี่วิธีนี้ก็ลองนำไปใช้กันดูนะ พวกนี้ส่วนมากจะเกิดจากลูกนกหูขาวนะเพราะมันกล้าเกินมันดุเกินนะครับผม มันดุเกินบางทีมันทำอะไรเพื่อนไม่ได้มันจะจิกอ่างนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความเครียดนะครับผมความเครียด ตัวที่ห้าอย่างที่ห้าที่จะบอกนั่นก็คือความเครียดนะครับผมความเครียดมันอยู่ในกรงนานนะครับผม ให้เราไปปล่อยพื้นที่กว้างนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นกรงบินนะแต่เป็นกรงใหญ่ อ่าก็จะช่วย แก้อาการนกที่มันติดดุเกินนะครับผมติดดุมันอยากทะเลาะเกิน พวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมนี่วันนี้ก็ บอกไปห้าเลยใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งนกมันสมบูรณ์สมบูรณ์เกินนะครับผม พอมันสมบูรณ์ใช่ไหมมันจะออกมาในรูปแบบที่อยากปะทะอยากทะเลาะ อืมเราก็ต้องมาลดมันนะครับผม อ่าโดยแก้ ตามอย่างพวกนี้เลยนะครับผม อ่าให้เราจับจุดให้ถูกนะครับผมพอเราจับจุดถูกนะ เราจะได้แก้อย่างทันท่วงทีนะครับผมเพราะว่า นกถ้ามัน ถ้านกแก่ป่าพวกนี้ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าเป็นนก หูขาวที่โตมาหรือว่าลูกป้อน พวกนี้จะมีอาการนะเพราะมันไม่กลัวมันไม่กลัวมนุษย์นะครับผม อ่า มันก็เลยปั้มที่จะทะเลาะนะ มันก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละครับผมหูขาวกับ อ่าลูกป้อนนะ พวกนี้แต่ว่าถ้ามันสู้เร็วนะมันสู้เร็วสู้ไวมันจะสู้นานนะครับผม พวกที่เป็นหูขาวพวกที่เป็นลูกป้อนนะครับผม เพื่อนๆที่เคยเลี้ยงก็ น่าจะรู้นะครับผมแล้วก็ ทำตามที่บอกสี่ห้าวิธีนี้นะครับผม มันจะได้ไม่ติดดุไม่ติดบ้าทะเลาะเกินไปนะครับผมแล้วก็ บางตัวก็ จะเจอปัญหาอีกนะครับผมเพราะถ้าคุ้นคุ้นกับเจ้าของมากก็เล่นจนไม่ร้องนะครับผมบางตัวมันก็ทำอ้นนะ จากที่ร้องให้มันร้องมันไม่ร้องอีกนะครับผมหลายปัญหานะครับผมวันนี้ก็รวบรวมปัญหาพวกนี้มาให้ก่อนนะพวกที่ติด ติดดุติดทะเลาะ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับอาการนกแบบไหนนะเดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลมาให้ประมาณนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับผมอ่า แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ